สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชมสองข้างทางนะครับ จาก อำเภอที่ผมอยู่อาศัยนะครับ สากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ เมื่อสังเกตเห็นไหมครับ เขากำลังสร้างทางกันขยายทางนะครับ ซึ่งทางเส้นนี้ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเส้นทางหลักที่คนจะเข้าในเมืองพิจิตรเยอะมากนะครับ สัญจรเยอะมากจากสากเหล็ก วังไสภูนนะครับเนินมะปรางนะครับ เขตพิโลกนะครับวัดตะยมเนี่ยจะ มาหาซื้อของ ซื้อของซื้อของกินของใช้อะไรครับ ในจังหวัดพิจิตรนี่เยอะ ถนนสายนี้ ตั้งแต่ผมไปบรรจุรับราชการมาปีสามสามนะครับ ไปอยู่ปีสามสาม ยังไงก็อย่างนั้นครับ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโลฮะ เอ่อหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็ ไม่ได้ขยายสักทีจริงๆอยากให้เขาทำมาพักๆหลังเนี่ยประมาณปีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์มาเนี่ยเพราะว่ารถราเริ่มเยอะนะครับ ก็แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำไอ้เราก็ เฝ้า แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่เขาจะทำนะครับ จน ย้ายไปพิโลกก็แล้ว แล้วก็ สุดท้ายนี่ก็มาเชียงใหม่ก็ได้รับข่าวดีนะครับ จาก ท่านนายกคนปัจจุบันนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตตำรวจนะครับ <laughs> เออเจอเจอนามท่านได้ไหมเนี่ยท่าน พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นะครับ หรือท่านผู้กำกับกบนะครับ ซึ่งตอนท่านรับราชการก็เป็นที่รักใคร่ของ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าท่านใจดีมาก แต่ผมแต่ผมไม่ทันท่านนะครับ ผมย้ายมาซะก่อนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ที่วังไสภูนอยู่ที่พิจิตรเนี่ยก็จะรู้นะครับ ท่านใจดีมาก ดูแลลูกน้องได้ดี แล้วพอมาลงนายกนะครับ นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ ปรากฏว่าชนะขาด คนเก่านะครับ ซึ่งครองตำแหน่งมายาวนานนะครับ หลายสิบปีนะครับ ก็ เนี่ยครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น ถนนสายสากเหล็กไปพิจิตรเป็นต้นนะครับ ก็ ก็ ดีใจมากเลยนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นสี่เลนแล้ว เพราะว่ามันขับลำบากมากครับ ใช้รถใช้ถนนสายนี้ด้วยความลำบาก เราก็ภาวนานะครับ ก็จริงๆมี มีนักการเมือง เอ่อระดับจังหวัดอีกท่านหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็ ก็เป็นมานานแต่ก็ คงจะพยายามผลักดันแต่ก็ยังผลักดันไม่ได้นะครับ แต่พอท่าน ท่านเอ่อท่าน ท่านกฤษดานะครับท่านเอ่อผู้กำกับกบเนี่ยมาอยู่ก็ผลักดันจนสำเร็จนะครับ ก็ ต่อไปชาวสากเหล็กจะได้ใช้สี่เลนเข้า ในเมืองสักทีนะครับ หลังจากสายอื่นนะครับ สายพิจิตรสามงามสายพิจิตรตะพานหินนะครับเขาก็เป็นสี่เลนมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็เหลือแต่สากเหล็กแหละเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักจริงๆนะครับ ก็ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ เมื่อก่อนเกิดอุบัติ เป็นเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยมากนะครับ ก็ พอแต่ว่าก็เริ่มถากถางต้นไม้นะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็แต่ยังไงก็ขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับคนที่ ริเริ่มทำโครงการนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าคงสำเร็จ อีกกี่ปีไม่รู้นะครับ ปีสองปีนะครับ ภายหน้านะครับ ต่อไปคงใช้สะดวกสบายนะครับ ก็เป็น โชคดีของ ชาวจังหวัดพิจิตรและชาวสากเหล็กนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ